สวัสดีครับ แฟนบอลเชลซีทุกคน ตอนนี้เรามีข่าวใหญ่ที่แฟนสิงห์บลูต้องตั้งใจฟังกันให้ดี เพราะมันเกี่ยวกับนักเตะค่าจ้างสูงที่สุดคนหนึ่งของสโมสร นั่นก็คือราฮีม สเตอร์ลิง ย้อนกลับไปในปี 2022 เชลซีภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลในตอนนั้นได้ทำการเซ็นสัญญากับราฮีม สเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัวประมาณ 47.5 ล้านปอนด์ และรับค่าเหนื่อยสูงถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในปีนั้นเขาถูกมองว่าเป็นตัวแทนความเก๋าที่เข้ามาสร้างสมดุลให้ทีมดาวรุ่งเชลซีที่กำลังเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ ภายใต้ยุคของโบลี่ แต่เวลาผ่านไปเกือบ 2 ฤดูกาลเขากลับไม่สามารถสร้าง Impact ที่แฟนบอลคาดหวังไว้ได้เลย ในฤดูกาลล่าสุด 2024 ถึง 2025 เขาก็ถูกปล่อยตัวให้อาร์เซนอลยืมตัวไปใช้งาน แบบที่แทบไม่มีใครพูดถึงเลย จากสถิติที่เขาลงเล่นให้ทีมปืนใหญ่ ลงสนาม 23 นัด รวมทุกรายการ เป็นตัวจริงไม่ถึงครึ่งของที่ลงสนาม แอสซิสต์ไป 4 ครั้ง ทำประตูไม่ได้เลย นี่ไม่ใช่ฟอร์มที่เราคาดหวังจากอดีตซูเปอร์สตาร์ของแมนซิตี้และอดีตคีย์แมนทีมชาติอังกฤษ สื่ออังกฤษหลายสำนักต่างยอมรับตรงกันว่าสเตอร์ลิงอาจกลายเป็นส่วนเกินในทีมเชลซีแล้ว แม้จะยังเหลือสัญญาอยู่อีก 2 ปีก็ตาม และข่าวไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ก็มีข่าวที่ฮือฮาที่สุดคือไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะดึงสเตอร์ลิงไปเสริมทัพในบุนเดสลีกา เพราะหลังจากที่ชาบี้ อลอนโซย้ายไปเรอัลมาดริด เลเวอร์คูเซ่นก็เสียผู้เล่นหลักไปหลายราย ทั้งเจเรมี่ ฟริมปอง โจนาธาน ทา ฟลอเรียน เวิร์ส เทนฮากจึงมองหาผู้เล่นที่มีประสบการณ์ระดับสูงเข้ามาช่วยเสริมทีม และสเตอร์ลิงคือหนึ่งในตัวเลือก พร้อมยื่นข้อเสนอราว 20 ล้านปอนด์ให้เชลซีพิจารณา นอกจากนี้เลเวอร์คูเซ่นแล้ว เบนจาคอบส์นักข่าวตลาดนักเตะชื่อดัง ก็ออกมาเปิดเผยว่ายูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลี ก็ให้ความสนใจในตัวสเตอร์ลิงเช่นกัน แต่ก็มีคำถามใหญ่อยู่ตรงที่ว่ายูเว่จะกล้าจ่าย 20 ล้านปอนด์หรือเปล่า และที่สำคัญ ค่าเหนื่อยระดับสูงของสเตอร์ลิงจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของทีมในเซเรียอาไหม สเตอร์ลิงยังคงมีศักยภาพมากพอในการเล่น แต่น่าจะไม่ใช่ในระบบของมาเรสกา เลเวอร์คูเซ่นและยูเว่กำลังเปิดประตูให้เขาได้โอกาสที่ 2 ซึ่งตรงกับความต้องการของเชลซี ที่ต้องดำเนินการตามโปรเจกต์ของโบลี่ คือการสร้างทีมที่อายุน้อย เน้นระยะยาว และควบคุมค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมภายใต้กฎ FFP ดังนั้นการปล่อยตัวออกไป ไม่ว่าจะเป็นแบบขายขาด หรือยืมตัวแบบช่วยแบกค่าเหนื่อย คือทางออกที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วครับ และแฟนบอลเชลซีล่ะครับ คิดกันยังไงหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ